UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอดีตแล้วนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับกินโทกินะครับกับเซตหนึ่งที่ผมนี่อยากจะลองมากๆนะครับแต่ยังไม่เคยลองก็คือเป็นกินโทกิใส่ skill เบิลนั่นเองนะครับเนาะซึ่งแล้วก็ใส่เป็นปืนของฮิมารินั่นเองนะครับผมเป็นของธาตุไฟนะครับเป็น skill เบิลมีพลังโจมตีรวมด้วยแล้วก็ option เราเลือกเป็นพลังชีวิตเนาะเพื่อให้ความถึกมันยังคงอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะสามารถ stun ศัตรูได้แบบดีกว่าเดิมไหมนั่นเองนะครับผมนะไปเดี๋ยวลองไปทดสอบใน stage หลักกันก่อนนะครับว่า stun เบิลนะครับเป็นยังไงนั่นเองนะครับซึ่งหวังว่าน่าจะนะหวังว่าน่าจะเป็น stun แบบคูณสองนั่นเองนะครับผมนะหวังว่า แล้วก็ณตอนนี้เสียงผมก็ยังไม่หายก็ไม่เป็นไรฮะทนฟังไปสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ มาครับแล้วก็กินโทกิอยู่ในทีมที่สองนะครับปะ มาเลยกินโทกิ นี่แน่ buff หนึ่งทีเอ่อถ้า buff หน้าป้อมไม่นับนะไม่นับเอ้ยนับด้วยเหรอเฮ้ย buff หน้าป้อม reset ไอ้ติด skill เบิลได้ด้วย มาดู skill โจมตีครับ stun เบิลจะออกหรือเปล่า วิ่งมาแล้ว หนึ่งทีเบิ้ลไหมไอ้เบิ้ลอีกทีนึงนี่ damage ก็ใช้ได้ครับ เป็นไง ถ้าติดใน พี วี พี แบบนี้ก็ถือว่าดีครับ stun แบบเบิ้ลสองทีนะครับเรียกได้ว่าแบบไม่มีทางรอดครับเบิ้ลไหมเอาไม่เบิ้ลไว้ เอา up buff อมตะ skill นี่แน่เบิ้ลไหม เบิ้ลในหนึ่งรอบโอ้โห ถ้าติดใน พี วี พี แบบเบิ้ลแบบนี้เนี่ยน่าสนใจพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะอัพเดี๋ยวไปดูกันใน พี วี พี ดีกว่าครับว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนนั่นเองนะครับผมนะไปกันเลยฮะ และตอนนี้ก็มาอยู่กันใน พี วี พี อีกแล้วนั่นเองนะครับผมนะในช่วง relic ใหม่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบทีมกันดูนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ กินโทกินะครับโอ้โหเก้าดาวแม็กหลายตัวขอผ่านก่อนเลยแล้วกัน ลักกี้อ่ะข้ามก่อนข้ามก่อนคนไทย อันนี้โอ้โห stun เอ้ยอิสนะ อืมไม่เห็นคนเล่นนานแล้วอิสนะนะครับ damage หลักทีนี้ไม่มีครับแต่ว่ามีป่วนเยอะหน่อยนะครับตามนี้ไปลองเล่นดู กินโทกิ skill เบิลนะครับจะ stun ศัตรูได้ดีแค่ไหน โทกิออกมาแล้ว โอ้โห ออกมาแล้วโดนใบเลยกินโทกิผม โอ้แล้วโดนหยุดเวลาด้วยกินโทกิ ยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม ยังมียังยังมีชีวิตรอดอยู่ ออกมาบัฟ โอ้โห โดนขีปนาวุธ รู้สึกว่าจะเล่น skill เบิ้ลไม่ค่อยดีกินโทกิ เพราะว่าอะไร มันโดนขีปนาวุธขัดเสมอเลย skill นี่นะครับ buff ไปทีนึง อ่า โจมตี แล้วก็เบิ้ล เอ้ย โอเค ถ้าเรามีเกียร์แบบดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทีมดีๆ คอย support โอ้โห แล้วออกจากออกจากป้อมคือแบบ buff สองรอบติด อมตะคู่เลย ชิว เราเจอเราเจอศัตรูแบบไม่ได้เก่งด้วย นี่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 โหลำแสง เราเห็นเราจะเห็นลำแสงบ่อยขึ้นครับ นี่แน่ ดีอยู่นะ เออ แล้วเห็นลำแสงแบบพลังขึ้นเต่าของกินโตกิบ่อยขึ้น อืม ไปไปกันต่อ เออมาเจอเป็น ซ่อนเลน ไม่เอาดีกว่า <laughs> ซ่อนเลนมักเจอตัวบินไม่ค่อยชอบเลย หากินโทกิ stun เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้ยสล็อตก็มี กินโทกิใส่อัปเกรดธาตุเหรอ เก้าดาว max หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เก้าดาว max เยอะมาก ขอข้ามก่อน คนไทยก็ข้ามจ้า อุ้ย เราเจอ คนคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะ โอ้โห แล้วกิลเดียวกันด้วยนะ stun ทีมนี้มีกินโทกิไม่ใช่กินโทกิ มี บักกิ ตัวเดียว แล้วก็มีเมโกมินที่ stun ได้ เอาลองดูฮะ มาดูสิ stun ได้ดีหรือเปล่านะครับ skill เบิล skill เบิล skill เบิลมา อุตส่าห์แบบงัดเกียร์แบบเสียสละเกียร์มาให้ขนาดนี้ กินโทกิ โอ้โห โดนพีชีพ พีชีพรอบสังหารเมื่อกี้ กินโทกิตายไปเลย what ของใครอ่ะ ไม่แน่ใจอะ ลำแสง ลำแสง โอ้โห มันยังไม่ทันได้ติดลำแสงเลย บอทโกงมาก กินโทกิวิ่งมาแล้ว โอ้โห บอท เองก็เก่งเกินไปไหมอะ กินโทกิมันยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย พัดกลับไปก่อนนะครับ เอาสังเกตกินโทกิ โอ้โห โดนพีชีพตายหมดเลยกินโทกิผม นี่แน่ เบิ้ลไหม เอาไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เป็นไร โหโดนพีชีพตายหมดเลย กินโทกิ ลูกรักฉัน โดนใบด้วยตอนนี้ เฮลไฟหน้าบ้านไปก่อน โอ้โห หยุดเวลา ตึงมาก ฝั่งตรงข้ามหยุดเวลาตึงครับ นี่แน่ลำแสง ลำแสงซ้ำไหม โอ้โห ลำแสงไม่ซ้ำครับ โดนยมทูตใบนี่ก็คือติด skill ไม่ได้อยู่ดีเนาะฝั่งตรงข้าม อ่าโอเคยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเฮ้ยแต่มันก็ดูดีดูเล่นดีนะ อืมคางูระ stun ไหมอ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่คางูระไม่ได้ stun จะมีกินโทกิ แล้วก็ เมกุมิน แค่นั้นที่เหลือเป็น combo อ่ะลองเล่นดูครับ เดี๋ยวต้องลองทดสอบแบบยาวๆดูก่อนว่าใช้ดีแค่ไหนเนาะ แต่ผมว่า skill เบิ้ลมันมันน่าจะมันน่าจะได้เปรียบแหละอย่าง buff อย่างเงี้ยมัน buff ได้สองรอบเลยนะ กินโทกิมาถึง buff buff คลื่นเต่าอีกทีนึง โอ้โห รู้สึกว่ากินโทกิไม่เหมาะกับ skill เบิ้ลเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เนาะ พอตัวละครมันเป็นแบบแนวหน้าแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างเล่นยากนะครับ น่าจะแพ้ดูท่า โหฝั่งตรงข้าม damage ตึง ฝั่งเราทำ damage ไม่ค่อยไหวเลย เฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามตายหมด เนี่ยกินโทกิมันรับขีปนาวุธอะ เออมันรับขีปนาวุธแล้วบางทีมันโดนยามาโตะใบอะไรเงี้ย skill มันก็เลยไม่ค่อยจะติดเนาะเฮ้ยอันนี้ buff สองรอบโอเค หรือว่าเราต้องหาแบบ ตัวที่เป็นแท้งหลักมาตัวหนึ่งมากันให้กินโทกิแต่กินโทกิมันยืนใกล้สุดเลยในทีมผมอะมันเล่นยากเหมือนกันแฮะ เฮ้ยแต่ได้อยู่นี่ถ้าแบบเป็นจังหวะที่แบบเราอยู่กันเยอะๆแบบเนี้ย buff หนึ่งที skill เบิ้ลไหมนี่ buff เบิ้ลเออโอเค buff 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 เบิ้ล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  โอ้ยเลมก็ผลักกินโทกิผมกลับบ้านหมดเลยนี่แน่เบิ้ลไหมเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมนี่สองรอบเฮ้ย เฮ้ยในบางจังหวะมันก็เล่นได้ดีอ่ะ เออมัน stun สองรอบอ่ะเฮ้ยใช้ได้ เออใครแบบลองแบบลองย้อนดูก็ได้ครับเวลามันติด skill เบิ้ลนี่คือแบบ stun สองรอบนี่คือดีอ่ะคือยังไงก็ไม่รอดเออใช้ได้ใช้ได้ อ่าชนะรัวๆเดี๋ยวผมก็แพ้เชื่อผมปะผมว่าตอนนี้อาจจะแพ้หรือตาสุดท้ายเพราะว่าชนะมาบ่อยเกินนะครับเดี๋ยวบอทมันก็เอาแบบเอาเรื่องผมแล้วให้ผมแพ้อยู่ดี ตัวบินข้ามก่อน อันนี้โปรปะเนี่ย อ๋อไม่น่าใช่เกียร์สุดเนาะ เกียร์สุด เกียร์ก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ คนไทยด้วย ข้ามไปก่อนละกันนะครับขอเจอทีมแบบปกติโอ้โหก็ได้แม็กค่าตัว ปกติมาก ตัวบิน คนไทยโอ้ยช่วงนี้ในลีกนี่คือคนไทยเยอะมากครับ อุ้ยแต่คนใช้มาซิลเยอะจังเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้มาซิลผม max ก่อนตอนนี้คือยังไม่ max โอ้เก้าดาว max สี่ตัวเลยเหรอ อืม โหยเจอแต่คนเทพๆอะลีกเพิ่งรีมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเจอแบบมัดสองและมัดสองมัดอ่ามัดสองมัดสามประมาณนี้เนาะมันก็เจอแต่แบบโหดๆแล้วคือตึงกันทุกคนเลยอะดูดิเก้าดาวแม็กเยอะมาก เฮ้ย โอ้โห อือหือ โหแล้วเกียร์เขาสุดด้วยไงเอาลองเล่นดูครับ เกียร์เขาสุดอะเราใช้ผู้พิทักษ์ เอ่อ buff โจมตีดีกว่า จุ๊บปึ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 ๊บพับพับพับปึ๊บปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับกินโทกิออกมา หวังว่าเราจะไม่เจอ skill เบิ้ลเอ้ยเราจะไม่เจอเพิ่มแร่มากเกินไป กินโทกิ หายไปแล้ว มาเข้าตำแหน่งครับกินโทกิ โอ้โห damage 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 คุณพระ โอ้โห damage เยอะเกิน แล้วทำไมกินโทกิฝั่งตรงข้ามมันถึกจังเลยอะ หรือเราไม่มี damage น้ำแล้วก็มีนะแล้วก็มีตัวเยมาโตะทำ damage น้ำอยู่ เอาดีโอ้โหโคตรโคตรเก่งเลยอะ ไม่น่ารอดครับเพราะว่า อ่าเราโดนประชิดหน้าป้อมมากเกินไปแล้วฝั่งตรงข้ามดูดิ มีแต่บอสมืดล้วนๆอะ โอ้โห เก่งเกินบางที บอสมืด เหนื่อยกับบอท <laughs> โอเคนะครับคือมัน มันเราไม่น่าแพ้เนาะแต่เราก็แพ้ไปได้นะครับแบบทีมทำนองเนี้ย อ่ะอ๋อกินโทกิเขาเป็นเก้าดาว max สงสัยเราต้องหา damage ธาตุน้ำเยอะๆซะแล้วอีกสักตัวหนึ่ง อาจจะเป็นเทนกะอืมโอ้โหแล้วอันนี้คือแหว่งเลย อันนี้คืออะไร คือแบบแหว่งแหว่งแปลกๆเฮ้ยฟรีเลนเฟรุนนะลองเล่นดูทีมนี้เอาตาสุดท้ายครับมา ฟรีเลนกับเฟรุน ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วในลีกที่ผมอยู่ระดับนี้ มีหมดทูตปะทะกันกินโทกิออกโอ้โหโดนโดนอะไรวะน่ะ มากินโทกิออกมาแล้ว stun มาแล้ว กินโทกิโอ้โห นี่ stun ไป โอ้โหทำไมบางจังเลยกินโทกิผม เลือดก็ใส่ตั้งเยอะ ศักยภาพเลือดก็ใส่โอ้โห เอาละ buff อมตะนี่ buff buff ซ้ำอ่าโอเคอมตะซ้ำครับ อืม ต้องหาตัวที่แบบมันยืนใกล้กว่ากินโทกิเนาะ ให้กินโทกิมันพ้นจากขีปนาวุธผมว่าน่าจะดี นี่นี่นี่ลำแสงลำแสง บับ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  ลำแสงลำแสง นี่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  ดูไม่ค่อยแตกต่างจากเกียร์ปกติเท่าไหร่นะครับสำหรับกินโทกินะครับ โอ้โหผมนึกว่ามันจะโกงกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้โกงนะครับ ก็คือแบบ ใส่แบบเดิมดีกว่า <laughs> ก็คือแบบใส่โดนแน่นอนโดนแน่นอนเหมือนเดิมแบบเป็นแบบเป็นขวานจันทราที่ผมใช้ดีกว่าเนาะ อันนี้คือมาทดสอบเฉยๆแต่ก็มันไม่ได้มีอะไรดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยออก skill มันโดนขัดค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออก skill มากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวกินโทกิในวันนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ใส่เหมือนเดิมดีแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อจ้าจะเป็นคลิปหน้าคลิปนี้ไปครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ